ขึ้นมาแล้ว ขึ้นกระเช้ามาแล้วจ้า อุ้ยแอบเสียวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง อันนี้ยังไม่ได้สูงเท่าไหร่ อุ้ยไม่ติดหน้าฉันเลย นี่ ขาคืออย่างนี้เลย แป้งปอง แป้งปอง ป้องแป้ง แบบนี้เลย สูงขึ้น สูงขึ้น โอ้โห แดดร้อนชิบหาย ชิบหายไว้ป่วง เราสองคนนะครับ อยู่บนกำแพงเมืองจีนด่านมู่เถียนหยู
ความสูง แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
สูง
เมตรจากน้ำทะเล
โอ้ยเกี้ยก็สูงอ่ะ เมื่อกี้นั่งกระเช้าขึ้นมาค่ะ เสียวขาวมากนิดนึงอ่ะ
เออตอนตอนที่มันขึ้นมาใช่ไหมนี่ไม่กล้ามองมันมันมืดเอ้ยมันมันมัน
แบบ จริง
มันแบบ
มันมันสูง
มันสูงเกินไปจนมัน
เฮ้ย มุมนี้สวยแก เอาเลยไหม ให้ทุกคนดู
เขาถ่ายรูปลง
ให้เขาถ่ายไปก่อน นี่เป็นไง เหิมเพียวเลี่ยงอ่ะ อุ้ย เขาถ่ายเป็นวิดีโออ่ะ เขากดผิด แต่ก็ไม่เป็นไรก็สวยดี สวย ไอ้บาสเสื้อมึง <laughs> ลายเดียวกับกำแพงเลยเนาะ
เข้ากับกำแพงสุดๆไปเลย
เกินเกิน อุ้ยแมวอีกแล้วเหรอนี่ จะบอกว่าแมวเยอะมาก เออ ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับกำแพงเลยอะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป้อม ชู ป้อมกำแพงเมืองจีนโคตรเลิศ ลมเข้าอย่างดีแล้วบรรยากาศเย็น อุ้ยย้อนแสง
สิบเอ็ดองศา
สิบแปดองศาอากาศอาจจะเกิดขึ้นได้
ห้าสิบฟาเรนไฮต์
ดูดิ
สวยเนาะ
ไม่รู้อ่ะ เออ
อยากเดินไปถึงด่านบนสุดเลยอ่ะ
จริง แต่เราต้องมีเวลามากกว่านี้อ่ะ เรามีเวลาน้อยเกินไป ไม่อ่อมหรอก ถ้าได้พักไปเรื่อยๆแบบอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเนี้ยคือเดินแล้วพักป้อม เดินแล้วพักป้อมรู้สึกเย็น แต่พอไม่ได้อยู่ในป้อมนะ ร้อนหนังไหม้ ร้อนแสบหนัง เพราะว่าแดดแรงมาก เดี๋ยวให้ดูแดดข้างนอก อ้าว แดดแอบล่ม เออ ไม่ล่มเท่าไหร่ฉันโกหก ตอนนี้มานั่งพักที่ป้อมที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ บนดาดฟ้า
หิวมาก
โคตรเมื่อย มันเห็นอะไรบ้างวะเนี่ย
เห็นฝุ่นพี
แต่ที่
เอ็ม
พี เอ็ม สองจุดห้า
พี เอ็ม ห้าจุดเก้า เอ้ย มันเป็นฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม จริงว่ะ อาร์ตหันมามองกล้องหน่อยเหรอ
ฮะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
เขาเห็นแกแล้ว อร่อยไหม
กลุ่มเดียวที่มากินอาหารวันนี้
นี่ คนเขาขึ้นมาถ่ายกันเต็ม
ปิกนิกปิกนิกปิกนิกที่เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
เออ